เจ้าหลวงไม่ได้มาว่าราชการ ข้าจึงทำหน้าที่ ว่าราชการแทนเจ้าหลวง
เจ้าภาพ
หยุดนะปิ่นมณี
เจ้าป้า หยุดนะ เจ้าป้า หยุดนะปิ่นมณี หากแม้นเจ้าทำอันใดพระพันปี ผู้เป็นเชื้อเครือสูงสุดแล้วก็ หามีใครยอมไม่
คงลืมไปแล้วกระมัง ว่าบัดนี้ มิได้เป็นพระมหาเทวีเจ้าแล้ว แต่เป็นข้า เพลานี้ ข้ามีสิทธิ์จะสั่งถอดยศใคร หรือสั่งตัดหัวผู้ใดก็ได้ เมื่อคราเจ้าพ่อป่วย ผู้หญิงที่ชื่อเสคราเทวีไม่ใช่หรือ ที่มันนั่งว่าราชการแทน หาไม่ผู้ใดคัดค้านไม่ แล้วใหญ่ต้องมาห้ามข้า
ข้าไม่เคยนั่งตั่งทอง
แต่ข้าจะนั่ง ขุนเวียง ท้าววงศา หากมีผู้ใดขัดขวางข้า จับมันไปตัดหัวให้หมด อย่าได้สนใจ ว่ามันจะเป็นผู้ใดกัน กลับไปนั่งตั่งได้แล้ว
พระมหาเทวีเจ้าเจ้าค่ะ ตองแตงลูก ตองแตงเมาไม้ไม่ได้สติ หาได้ตั้งใจจะหมิ่นเกียรติพระมหาเทวีเจ้าแต่น้อยเลยเจ้าค่ะ
ข้าจะกลับ หากผู้ใด จะตัดหัวข้า ก็เข้ามาเลย
เข้ามาจับสิ ขุนเวียงท้าววงศา ข้าก็จะกลับกับเจ้าแม่ด้วย
ไม่ต้อง อยู่อารักขาทุกคนที่นี่ แม่กลับเองได้
มีผู้ใดจะกลับอีกหรือไม่ ข้าจะได้รู้ว่ามันผู้นั้นท้าทายข้า ไพร่พลอารักขาของข้าจำนวนมาก ล้อมรอบอยู่หอคำ ข้าพูดเยี่ยงนี้ ทุกคนคงแจ้งใจดี